เฮามามีประเดะพี่น้อง บ่ได้แล้วได้พี่น้องเอ้ย
สบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้องเนาะแล้วก็สบายดียามเช้าๆไม่ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่เคยอยู่ไกลฟังไทยฟังลาวเนาะพี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามส้มซ่องของ Mae Ta Noi กระทักทายสบายดี มื้อนี้ก็ไม่ได้ไปหากินนะพี่น้องเอ้ยเราจะไปเมืองมื้อนี้พี่น้องไปหาซื้อเครื่องที่จะว่าจะเอ็ดดองละพี่น้องไปหาซื้อเครื่องเอ็ดน้ำข้าวปุ้นไปเลยน้ำมื้อนั้นละ เดี๋ยว Mae Ta Noi ก็สิได้ไปก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันสายได้ได้สิฮ้อนนะเพราะว่าตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้วพี่น้องเอ้ยก่อนสิไปก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่มาติดตามชมช่องของ Mae Ta Noi เนาะก็เลยที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Mae Ta Noi ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจการที่คลิปต่อไปนะ ไปก็ไปมดเนี่ยพี่น้องเอ้ยผู้พาตาน้อยบ่ข้ามแม่ค่อยเพราะว่าไปหาซื้อเครื่องนะก็สิหึงๆในจังน้อยพี่น้องเอ้ยเลาะหาซื้อเครื่องไปเลยนะมันนั่นละ
อยู่
สบายดีไหมผู้พา
สบายดีป้าลุ
สบายดีตาน้อยสบายดี
ง สบายดีป้าลุง
ไปบัดนี้ ไปพี่น้องไปเพื่อเราว่างๆกะมาเด้อพี่น้องไปหาซื้อเครื่องนะแม่ตาน้อยไปไป
เจ้าเจ้ากะเจ้ากะ เจ้ากะสบายดีที่ตับล่ะ
ตอนนี้ก็ได้ออกมาตะบ้านแล้วได้พี่น้องเอ้ยขี่รถไถไปเพราะว่าไปซื้อเครื่องเนาะต้องขี่รถไถถ้ามาขี่รถจักรก็มามีบ่อนเชอร์พี่น้องเอ้ยเวลามากนะ ผู้พาก็ไปนํ แต่ว่าใกล้แดดเท่าด้วยแดดไม่ฮ้อนปะเลยละมื้อนี้นะ
มาทางนี้ได้ย้อนน้อง
อืม
วันเล็กวาย
ถ่ายเลยออกมาตะบ้านกะเพิ่งเติบแล้วพี่น้องเอ้ยมาไกลเติบพิเทแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าพี่น้องไปลุ้นไปติดตามเด็ก Mae Ta Noi ว่าที่ได้ไปเลยได้ไปหาซื้อเครื่องมื้อนี้นะเพราะว่าบ่ได้ชดไว้พี่น้องเอ้ย ว่าสิซื้อไปเลยได้บางเตอกะไปแล้วก็ลืมเลยพี่น้องเอ้ยว่าจะซื้อหันนี่ซื้อไปเลย
มาอีกแล้วรถมาอีกแล้ว
ไปก่อนค่อยก็ได้
มาแล้ว โอ้ จังได้มา นาจะสักว่ามันจะเบิ่งหูมันอ่านแล้ว
ปลาตัวพี่น้องเอ้ยเสียงรถกะขนาดรถเสียงบีรถนะ อองเอกอองเอกขนาดรถ จักมันมืดก็เล็ดจักมันแนวเลอดอกบีรถนี่นะบ่ได้เบิ่งบ่ข้ามขึ้นบ่ได้เบิ่ง ครับอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเอาเข้าไปนํพี่น้อง คันไปเอาเข้าไปนํผัดไม่มีอันเงินมีพ่อพี่น้องเอ้ยอย่าชี้ขึงนะ ไปเลยลงมึงตีรถบ่บัดนี้
เอาเลยนะ
อืม
สอนผู้มาก็สูงก็ถึงแล้ว
เข้า <laughs> เข้ากายไปเจอหน้าเป็นเป็นหนังไม่ได้
จอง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 
<laughs>
ถึงไปได้เจ้านะ
จองจองจอง
เอาไม่จ้องนะจ้องจ้องจ้อง
อ่ะ เข้าไหลกลายไปทางหน้าพี่น้องเอ้ย
คนนั่งเป็นก็เพาะลงลวด
อืมลูกค้านั่งเป็นกระเพาะลงโลด นั่งเป็นอะมองลงแล้ววีว่านั่งเป็นกระเพาะ
แม่
มาเมื่ออื่นก็สิได้เอาข้าวไปสีอีพี่น้องเอ้ยเตรียมไว้ไอ้ดองนั่นละข้าวก็สีประมาณ หกเจ็ดชอบแล้วพี่น้องเอ้ยยามมันบ่พอนะสีไว้หลายมันเลอก็สบายเนาะหรือมันบ่พอมันบ่พอแล้วมันยะ รถก็หลายหลายมื้อนี้พี่น้อง ตัวโฉมเป็นต้นกับเจ้าก็ยังบ่ทันก้นเนาะ จะใครบ่เลยนะ ยันโฉมเป็นต้นไทยบ้านกุฎหิน
มันเท่าเนี่ย
ให้มันเฮาบ่ อากะฮอด อากะจะฮอดบ้านกุฎหินพี่น้องเอ้ยไปนี่ก็บ่ได้เพ้อไปเลยไปเมืองนี่นะ ขี่รถจักรเจอแค่ได้ไหวแด่นี่ขี่รถไถไม่ได้ฮอดง่ายไปเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังจะเฮาบ้านกุฎหินละ แต่ใครได้ทางก็ฮอดพี่นะลืมบ้านคอยอยู่บ้านคอยน่ะ ไปยะทางกับพี่น้องเอ้ยมานี่น่ะเลนไหลได้ เสียงรถก็อ่อนอิงวางอีขนาดรถ อ่าต้นน้องชาตินี่ก็น้ำใสนี่เริ่มมากๆอยู่ ยังไม่ได้กระตีจะแห้งเนาะยังไม่แห้งเนาะ เพราะว่าน้องชามันกว้างนี่ มาหอดบ้านกุฏิแล้วนี่ บ่อนหนังก็แคบๆหยะๆพี่น้องเอ้ยตีนก็มึนบัดนี้ตาน้อยก็รับแล้วบัดนี้ เอาเบียร์มานะมาจะมามาแล้วพอรับน้ำทางตาน้อย
โอเคจะโอ้ยก็ไปดูนะ
ให้แดดมื้อนี้มันมีลมเด้พี่น้องเอ้ยไปกะ แดดบ่ได้ฮ้อนปะเลย กามายันฮ้อนกว่านี้อยู่ ดอกมันลำไยกกเลยกกนั้นเราเลวเบิ่งว่าตกกระปูดอยู่เนาะ ทางบ้านกุทินงามได้พี่น้องเอ้ย เขาเอ็ดทางแดงละ เจอเลขสามก็ได้เลนไหลแล้วมาหอดพีนะ
งานกูเจ้า ตอนนี้ว่ามันเป็นประมาณโง่ ร้อยน้อย เรียกเจ้า นี่นี่นี่
แปดเก้า วิ่ง
เออไปเห็นแล้วมัน
เอาจะเฮ็ดเฮ็ดเอาทาง
อืม อืม
เอาเงี้ยนะจ๊ะ นักดินเขาจ้องนะ นักดินเขาจ้องทางนะ กำลังนั้นก็มาเด้อ เออ
อันที่นอนน้ำนี่เนาะ อัน อันเลย อันที่นอนน้ำนี่เนาะ อัน
ไปเลยเลยพี่น้องเอ้ยยังมาทันแล้วเยอะหอดได้ยังไกลเติบนี่นะ ไปเครื่องไปเลยแล้วเมื่อเถอะน่าจะประมาณออกโมงบนหัวบ่ายโมงพี่น้อง แดดก็เริ่มหอนละ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเริ่มฮ้อนแล้วแดด แต่น้อยก็ตื่นนอนแล้ว ไม่นอนหลับนอนยากตื่นแล้ว ข้าวก็เอาลงตะลดแล้วพี่น้องก็แบบนี้นั่งสบายละ มากะมันจะหอดตลาดนักจานนั่นนะพี่น้องไปนี่เนี่ย ไปจังหน่อยก็หอดนี่นะรถก็หลายหลายจะหอดนะ รถปักหลาย ไปก็บ่ได้หึงไปเลยเนาะหอดตลาด อือหือ
น่าอร่อยเลือดทุบตีนส่วนละ ตาบังเด้อ
เอามาหอดตลาดพี่น้องเอ้ยหาซื้อเครื่องเครื่องมือกินนะ เอาผ้าเอามาคิดตรงนี้ มาคิดกับมาซิลี่นะ
อาสลีบ้าไปเลย
อืม
แม่ขายเครื่องซอยแม่นี่
หาเราไปหาซื้อผู้พี่น้องเอ้ยเครื่องน้ำกะทิพี่เลยนะมือเอาแต่ทางพวกพี่น้องเพราะว่าอยู่ทางพวกก็มีนะคะเจ้าขาย อันนี้หาเลาะซื้อ เครื่องซื้อผู้ซื้อไปเลย
ลำไปเห็นมากองผู้
ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยตตลาดนะ วันนี้ก็สิได้ผ้าเดมือได้กินข้าวยากก็ผ้าเดมือเมื่อชื่อเครื่องอยู่พูดแล้วพี่น้องเอ้ยชื่อน้ำกะทิชื่อขนมไปเลยตะทางมั้ง ห้าไปตลาดเมื่อกี้นี่กะ ห้าไปชื่อกระติกพี่น้องเอ้ยแล้วก็น้ำยาล้างถ้วยล้างจานนะ อืมแต่น้อยนะพี่น้อง รถคำใหญ่นึงมาด้วยเอาก็เอา ขั้นหนึ่งเก้าสิบห้าพันกีบ ได้เครื่องมากินพี่น้องเอ้ยมาคิด มาชิลี่ไปแล้วล่ะ กินข้าวก็จังน้อยจังผ้าเดี๋ยวมือ
มันเป็นเครื่องมันอยาก
โอ้โหเจ้าพูดไว้เนาะ
ใช่เลย
โชดแน่ผู้พาพ่อลุงกินข้าวนะ
มาไป ข้าว
กินข้าวจังน้อยก็สิได้ พักผ่อนนะว่าแล้วกับพี่น้องไอ้พักผ่อนจังน้อยก็สิได้มือแล้วก็เอาเครื่องตะทางพวกกับมือเลยแบบนี้นะ พักผ่อนก่อนจ้ารับน้องมาพาเดียวกินข้าวกะได้ออกมือไปหา ซื้อเครื่องก่อนเราก็ไปซื้อเครื่องทางคนละบ้านหน้าน้อยสำหรับพี่น้องบอลซื้อเครื่องนะ ออกมากะเราไกลเตอร์ไว้ได้จากตลาดนะ แดดก็เริ่มฮ้อนแล้วพี่น้องก็จ้องก็ถือมาแต่ว่าข้างบ่ได้ลมพัดพี่น้องข้างแล้วก็ปืดรถจ้องนะ ลมพัดแห้งเลยค่ะ ใครแดดถ้าลมพัดนะคะแดดฮ้อนค่ะ
อ่าหน้าเลิก
มาฮอดหานซื้อเครื่องแล้วพี่น้องมาซื้อมาซื้อ หัวปักเทมก็ซื้อกะทิน้ำ โอเค ซื้อกระเทียมโลนึงก็พอไม่ได้เอาหลายดอก โอ้แม่เคยเลาะไปหาซื้อ
เอาพี่แกนหนึ่งว่า
อืม กะทิแก๊สนึง
เขาเลิกเขาเลิกกับซื้อครับ
ฮะรุ่นเดียวกับบีหลาย มีเทศหาเทศอีกพี่น้อง เอาเทศอีก
แล้วไปซื้อใหม่อีกไหมจ๊ะ
เอาได้แล้วเอา
โทษโทษอันนี้มันไม่ได้เอาเปล่า
มันเอาอันชื่อเมื่อแล้วเขิงกันนะ
ซื้อซื้อคนมันหูพี่จ้า
มาซื้อกาแฟก่อนพี่น้องเอ้ยกาแฟแบบเลิกกับเจ้าเอาอันนี้เนาะ
นี่นะอืม
อืม
เนี่ยอืม
อืม
เอาเลย
อันนี้แม่เนาะ เอาอันนั้นเนาะอันนั้น
อืมอืม
กาแฟ ปลาแดะโกดก็เอาเลยพี่น้องเอ้ย เอาแพ็คหนึ่ง ฮะ จะได้มี
มาอยู่มือละเอาคืนอยู่กับหมอนี่ ไปมาพี่
ไปเอา ขนอพี่น้องเอ้ยเอาขนอก็ ขนอทงหนึ่งพ่อบ่เนาะ พ่อประคำทงหนึ่ง
ไม่ใช่เขาซื้อแล้วก็มีออนไลน์
บ่เขายังได้ซื้อถามเลย
เอาเอาสองอันตามนี้
บ่น้ำตาลเขาซื้อละ เอาตะขนอไว้นะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำตาลนะลุงค่อยซื้อละบ่าวสอนเป็นซื้อแล้วน้ำตาลขนอเครื่องก็เคยจะครบแล้วพี่น้องเอ้ยยังมาคิด บ่ได้ซื้อหมดรอบเดียวเดี๋ยวไว้มาซื้ออีรอบหน้าอีกเครื่อง ย่างเครื่องจัดเช็ดโต๊ะเช็ดตั้ง มาสองโล พ่อบอกอันกระเทียมนั่นโลนึงนะ เครื่องก็ซื้อแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อแล้วตอนนี้ก็เอาเอาขึ้นรถแล้วเรียบร้อยน้ำกะทิแก๊สหนึ่งกับปลาเดะแล้วก็มีมาคิดมีพี่เลยพี่น้องเอ้ยเจ้าก็ชอบพุ่นละ ถ้าอย่าเบิ่งคักๆกับมาลุ้นกับตะเฮินพระพี่น้องได้สิได้มือก่อนตอนเอาขึ้นรถกับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะ ซื้อเครื่องไปเลยก็แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเอาขึ้นรถแล้วล่ะเดี๋ยวจะได้มือก็มีนะ เดี๋ยวเมื่อพ่อเดี๋ยวก็แม่ตาน้อยเฮินพุ่นละพี่น้องเอ้ย มือหาให้อยู่กินแนวเลิกกันมือก่อนมาหอดเฮินแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้เครื่องอันที่ซื้อมากะ
น้อยหลับ
มีกะทิแล้วก็ มีปลาแดะพี่น้อง
อาทิตย์นี้นะแต่
มะผักกระเทียมแล้วก็เครื่อง กาแฟพี่เลยก็มีเมื่อกี้ช่องโล
ไปหน้าแล้วมั้ง
กระติกกระสองหน่วย เป็นสไลด์อันเครื่องล้างถ้วยล้างจานนั่น
แต่
อ่ะอ่ะเตะบ่ไม่ว่าเตะ ไปโจมมันไปเว้น สาวบิวเป็นการลงมาลาดไม่มีขนมตอนซ้ำไม่ได้ซื้อขนม ชื่อแตงโมหน่วยนึง โจมมันเว้นหนมันเว้น
ปาโต
เว้นเว้นอยู่
นี่บ่คือเท่าแก่น้อยเพิ่นน่ะ ปาโต
เจอได้เชื่อตาน้อยกับตาใหญ่ผู้ละตูพี่น้องเอ้ย ชื่อมาเฮ้อหนูงันดอง
สีเขียว
<laughs> ไก่กับมาต้นพอไก่เนี่ยสองตู ตาน้อยนอนรับผู้ฟ้าเอาไปดิ้นแล้วรถตาน้อยกะ มาฮอดแล้วก็ดิ้นรถ มาฮอดเฮินแล้วก็จะได้หาให้อยู่กินก็พี่น้องเอ้ยบัดนี้ จะได้มาปิ้งเขตพี่น้องเอ้ยนี่บ่คำการเมื่อคืนนี่เขตจีน่าตัวใหญ่ๆทั้งหมด ปิ้งเขตปิ้งป่าพี่น้องปลาเข่งนะ ปลาเข่งก็บักละลายนึงปลาเข่งค่อยเอาตั้งแต่เมื่อนั้นเลยนะยังไม่ทันกินอยู่พี่น้อง ปลาเข่งทั้งหมดเลยจะได้ไปปิ้ง เดี๋ยวจะได้เอาปลาอ้อหาให้อยู่กินก็พี่น้อง ปลาเข่งแต่ตัวเยอะแค่ละบ่ตัวน้อยพี่น้องตัวน้อยๆทั้งหมดปลาเข่ง ปิ้งกรอบๆจังแซ่บ ปลาเค็งน้อย มีดองชะปล่อยเด้เนาะ ปล่อยให้มันใหญ่ เอ้าตกอีกละ ถืออันนี้มันก็เจ็บถ้าได้ปลาเข่งที่เราจะขี้มันเลยกัน เดี๋ยวจะได้มาล้างเขียดล้างปลาก่อนพี่น้องกันไปนี่ เขียดกับปิ้งปลากับปิ้งเนี่ยพี่น้องเอ้ย ว่าจะปิ้งเข้าป่าปลาเขียดก็เยอะก็เลยปิ้งน้ำเดียวมืดนี่นะพี่น้องล้างก็ ล้างแล้วก็จะได้เอาไม่ปิ้งมานี่ลงไปปิ้งตารางพุ่นนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่เฮินมาได้ดังไผ่พี่น้องมันโฮนลงดังไผ่อยู่ตาราง ปิ้งปลาปิ้งเขียดนี่นะ ปลาเข่งทั้งหมดพี่น้อง ปลาเข่งข้ามล่ำไปจ้อยๆล้างก็พี่น้องเอ้ยล้างรอบนี้ก็พอแล้ว ล้างสองสามน้ำพอ อืม ล้างอีกก่อนพี่น้องเอ้ยยังไม่ทันได้งามไปเลยล้างอีกจักหน่อยก่อน ผู้พาชวนหมู่มาเอาอัน เค ล้างแล้วก็จะได้มานี่เขียดก่อนพี่น้อง ปิ้งเขียดก่อน เขียดจะได้จะปิ้งเนาะพี่น้องเอ้ย ช่องจะปิ้งเพื่อไปจ้ะ หลายตึก อืม นี่แล้วแล้วพี่น้องก็เขตค่อยกันในที่ได้ค่ะคือเป็นโน่ลงปิ้งก่อนมันนี้นะ ในเขตจามปิ้งพี่น้องแต่ว่า ปลาเค็งบ่ได้หนีพี่น้องลงไปอันนั้นเอาตาราง ลงไปแบบว่าเอาไม้จำๆแล้วก็เอาจะไม่ปิ้งไม่ปิ้งที่ไม่ปิ้งไหมนะพี่น้องแน่ว่าไปละไม่ปิ้งเล็กนะพี่น้อง อันนั้นนะ ปลานะ นี่เขาอันอันนี้นี่แหละ นี่เขาเขตอะไรอย่าง เสื้อเกลือลายๆจังแซ่บ ลงมาหอดตารางนะพี่น้องไอ้ลงกับปิ้งเขตปิ้งป่าเสมลืมนะเสมไม่เฮานะ หาแนวก่ายปิ้งก็ ก็ไผ่ก็เป็นตะชุไว้อยู่ได้ แต่เอาไปเลือกปิ้งเอาเอาเอาอันใหญ่ๆแน่มาก่ายนะ มันจังบ่ฮ้อนนะ เดี๋ยวพอข้ามเอาไม้มากันนั้นเชื่อก่อนพี่น้องจังเอาไป อ่ะ อ่ะ ปิ้งเขตก็พี่น้องว่าจะปิ้งป่า อืม ถ้าเอาอีก โอ้ใช้ไม้กอดได้ไม่ได้ชุบเลยนี่นะ เดี๋ยวบ่ข้ามเจ้มป่าพี่น้องเอ้ย ปลานี่ก็เอาไปปิ้งเสือไม่ปิ้งเล็กละเจ้มเอา มันจะได้ง่ายกว่าอันนี่ จะไม่ปิ้งเนาะ เอ็ดคือจามมัน เขาขายในตลาดนะพี่น้องเอ้ย เชื่อเกลือปกลายนึง เป็นแต่ได้กินไหวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยข้าวกะ เพราะว่าคือก่อไผ่คือฉลานอยู่เนาะ ผู้พาตาน้อยกะผู้พาเดดินอยู่ผู้เดี๋ยวสิได้มาพีนปีนเขตค่อยก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นี่มันแห้มแล้วบ่เบิ่งพีนป่าก่อนจะพีนปีนเขต
อืมไข่ลุกล่ะ
เออไผ่ใหม่ละ ไผ่ลูกประลับประลับแล้วว้าย บีเคเอาอีบีได้ได้นะ พีนปีนเขตก่อน หากก็เริ่มแห้มพี่น้องเขตก่อนกะ นี่ตัวนี้แห้มคักนะตัวนี้เป็นแต่แซ่บละ ซิบนี่ไง ก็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  แห้มอันนี้ไม่ปิ้งกันเลย นี่เป็นแต่แซ่บเริ่มเป็นแต่แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย ปิ้งปิ้งเขตปิ้งปลาก็พี่น้องเอ้ยปลาตัวแฮมละแฮมเป็นแต่แซ่บละอืม แฮมห้อยๆแล้วบัดนี้ นี่ ปลาตัวเป็นแต่แซ่บแห้งบัด
ไม่ไปก็ไอ้ตากะไม่
เขตกระแฮมปลากระแฮมบัดนี้ แฮมเป็นแต่แซ่บไม่ได้พี่น้องไอ้ปิ้งปลาปิ้งเขตก็กะก็จะได้กินละเขานะนี่ปิ้งปลากะแฮมเป็นแต่แซ่บปิ้งเขตกะแฮมแต่แซ่บนี่เดี๋ยวทายจังน้อยพี่น้องเอ้ย ทายจังน้อยก็สิได้ชุกละปลาก็ได้ อืมเขตกะแฮมข้างแฮมแน่ นี่ปลาตัวเป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บ <laughs> เอาผิดเราถือพี่น้องก็เยอะข้าวแห้งแล้วเป็นแต่แซ่บหรือปิ้งเขตนี่นะอือนี่เขตชุกไว้กว่าป่าอีพี่น้องเอ้ย ปลาตัวนี้มีแต่แนวเป็นแต่เสพได้บัดนี้นะแฮมห้อยละ ปิ้งเขตพ่อกับชุกได้พี่น้องเอ้ย ยังเหลือป่าบัดนี้ปิ้งเขตนะชุกละ จะได้เอาปิ้งเขตเอาก่อน ป่าชายจังน้อยพี่น้องเอ้ยชายจังน้อยก็ชุกแล้ว เบิ่งงับขยับมาเชื่อกอไผ่ ชิบ นี่ รอปิ้งปลาอีกจังน้อย สุกหมดแล้วพี่น้องเอ้ยปิ้งเขตปิ้งปลาคอยกับบัดนี้เดี๋ยวจะได้ ขึ้นไปหากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย ตำโถเด้อพี่น้องเอ้ยขึ้นไปนี่กะตำโถกินกับปิ้งเขตอ่าตัวเป็นตะแซ่บแห้งเลย นี่ แห้งคักอะไรนะ เดี๋ยวบ่คำมาออกพี่น้องเอ้ยอย่าเชื่อกระซ้ำไหน ซ้ำเปื่อยได้กระซ้ำอย่างใช่มันหอน ขึ้นมาฮอดเฮิรนแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮอบ่คำคว้าปิ้งเขต คว้าปิ้งเขตกันแล้วก็สิได้อัน ไปตำโถเด้อพี่น้องเอ้ย กินกับตำมะโถได้ปิ้งเขตเนี่ย คือละห้าวเดียวอยู่เนาะปิ้งเขตกับตำมะโถ จงไว้ให้เขาปิ้งนึง คว้าปิ้งเขตแล้วก็สิได้มาตำมะโถก็พี่น้องเอ้ยเสิร์ฟผักทีบนั่นแหละ ตำเชื่อมันคิดชุ เสือลายมันขี้เพชรบ่นี้เนาะฮะ จำนี่พ่อพี่น้องเอามาคิดยันเพชร ตำแจ่วก่อนพี่น้องเอาไปนี่ตำแจ่วตำโถเจ้ากับเพชรพี่จ้าเนาะ ตำแจ่วแล้วนะสิได้อัน ฮักโถก็พี่น้องเอาไปนี่โถซื้อมาแต่พุ่นละพี่น้องซื้อมาแต่เมืองนั่นแหละโถ แม่เท้าลาบจะได้เนาะคือละแซ่บพี่น้องลาบจะโถ
ตัวสามารถทุกดวง
ฮักแล้วเลยพี่น้องไอ้โถเขากะเดี๋ยวจะได้ตำก็มานี่ ไม่ได้ตำลายแล้วพี่น้องตำพอดีกินตำลายยังกินบ่หมด ตำทำนี้ละ อืม ดอกละปีว่าปีเป้าละ เละแล้วพี่น้องไอ้ตำโถก็กะเดี๋ยวจะได้เชื่อปลาแดกก่อนมานี่ ปลาแดกนี่มันเป็นในเรื่องของรสชาติมันก็ค่อยเคยกินแต่ พาเลิงพี่น้องไอ้พาแดงยังไม่เคยกินจักเถอะเชื่อลองเบิ่งก่อน มันแซ่บก็พา เลิงบ่ลื่นเนเลยบ่เชื่อลายเด้อยังมันเข้ม
ไข่แดงนี่มันมีเข้มมันหวาน
หวานบ่ แล้วแล้วพี่น้องก็ตำโทกะเดี๋ยวจะได้อัน ตั้งเอาเชะถ้วยก่อน อืมเบิ่งสีสันจะเป็นแต่แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าจักสิแซ่บหรือบ่ได้ เราไปกินก่อนยังหูจักว่าแซ่บหรือบ่แซ่บกะ
เออแตงก็มีเนาะ
ขอเอามืดๆเลยพี่น้องเอ้ยเออลืม
ลืมแตงตามแตงคุณเฮ้ย
เอามาเอามาเอามา
ตามแตงให้แสบกว่า
ตำแตงนี่ได้พี่น้องเอ้ยลืมแตงค่อยชื้อมาถุงนึงแล้วค่อยลืมมัน เอาแตงมาทำอีกตำแตงก่อนพี่น้องเอ้ย ตำโถแล้วแล้วจะไม่มาตำแตงมันนี่ลืมแตงเมื่อกี้นี่นะ
เสื้อน้ำมาคูดน้ำมาแดงคูดนะ
อ่ะ ตำโถตำแตงค่อยไปได้เชื่อมะนาวมาเล่นนะพี่น้องค่อยมีได้มักเชื่อมะนาวมาเล่นค่อยเชื่อแต่ตำมาหุ่งมะนาวมาเล่นนะ ตำโถตำแตงไม่ได้ชื่อ ตำแตงมีเพชรไปเลิกได้แล้วว่าเนาะเพชรเดี๋ยวมันเชียน บ่แซ่บนะ อ่ะซ้ำนี้ก็พอแล้ว พอ อ่าตัวแมงหุ่นก็ลายขนาดเราเชื่อประเดะแล้วก็ เชื่อประเดะต่อมชั่ว
บนนอนไปลาป้าลาป้าก็ไม่สนใจต้องพูดคุยอยู่แต่ห้างโห
ลืมเชื่อพเทมพี่น้องเชื่อพเทมก็เชื่อพเทมนี่นึง มื้อนี้หมอมีแกงพี่น้องเอ้ยมีแต่ตำกับตำมื้อนี้ ตำโทตำแตง เดี๋ยวเฮาบ่คำเป็นขูดเชือโคก เอาเลยขูดมาหุ่งอย่าขูดง่ายพี่น้องเอ้ย ขูดเอามันจังแซ่บนะตำแตงนะแต่เอ็ดคือๆนะมันแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เอ็ดแนวนี้แซ่บ เดี๋ยวเฮาบ่คำตำบัดนี้ จักแล้วพี่น้องเอ้ยจะได้มาตำวันนี้เบิ่งดูมาคิดนะ แดงจะล้านอยู่ไกลเดียวเลยกับตำมันมาโทนะ ตำแตงมาคิดลายกันละพี่น้องเอ้ยจักเพชรไปจัก กินได้หรือบ่ เกิดเป็นโน่เขาเชิญแล้วเรียบร้อยแล้ว ประเดะก็เชิญแล้วซิมมึงดูเป็นไงเลยเยอะข้าวแห้งได้นี่หอมเลยหอมช่อยๆเลยชิมมึงด้วยนะ เดี๋ยวคำซิมก็ จางหรือเข้ม เป็นไงเลยจางหรือเข้ม เอา
ไปกินเถอะ
เอาตำแล้วพี่น้องไอ้แตงกะเดี๋ยวจะได้ถอดจะถ้วยก่อนมัน แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เชื่อกระตุกก่อน แล้วได้พี่น้องเอ้ยแนวอยู่ในกินเม็ดตะน้อยกะมีตำแตงตำโทแล้วก็ปิ้งปลาเคจิน่าพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวง่ายเม็ดตะน้อยเด้อแต่ว่าค้ำมาตอนนี้กะ กินข้าวง่ายแล้วก็จะได้ไปหาไล่งูโต้อีกพี่น้องเอ้ย ไล่งูมาไอ้ดอง แนวกินก็เป็นจะแซ่บอยู่นี่ ไปไปกินบัดนี้มาเลยพี่น้องเด้อ กินข้าวกับสามคนนึงก็ แม่คอยเรากับบ่คำมาชวนไปก่อนละไปหาโง่ก่อนพี่น้องไอ้พี่เนิ่มบ่คำมาชื่อไปนำหลัง เป็นจะแซ่บแห้งปลาเค็ง มามาพี่น้องมา แซ่บมากนะเออข้าวง่ายตำอ่ะ
เยอะดูยังท้าขึ้นนะ เดี๋ยวนั่งกับเรา ก็อะไรมาที่
เราเหมือนเอาเกือบมาเฮอว่านป้าตัวหมดหน้าเลย ขาดตีน้ำเฮาสองอันยังบ่พอดีเนาะ ตีน้ำเฮากินนึงดีพอดีดีลง มือขวามือซ้ายถือได้ แล้วเราคือตีบาทอะไรอ่ะ แล้วมึงเดียวมึง ป้าน้องคนใหญ่เลย มือซ้ายถือไม่ได้เลย มันพี่เอาทำได้
ลูกลงมากับหาง
ผู้บ่าวแต่น้อยก็ มาเฮือแล้วก็ไปดิ้นพี่น้องเอาโชดมากินข้าวกันมามามา นี่ตาราง แม่ตาน้อยก็ได้กินข้าวยาแล้วพี่น้องไอ้คลิปนี้ก็ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเท่านี้แหละคลิปหน้าโลกะหน้าพุ่นละจังพอกันใหม่นะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละบ๊ายบายจะได้ขอตัวไปหานึ่งข้าวก่อนพี่น้องไอ้คำแล้วตอนนี้นะสี่โมงแล้ว